สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมย์ครับ <laughs> ฤกษ์งามยามดีครับ26 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ <laughs> มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ L5018 SP Air cabin นะครับ ของพี่ปวีณานะครับพรหมบุตร อยู่บ้านหนองสองห้องตำบลเมยวดีอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ101คือเก่ามาตรฐาน <laughs> อันนี้ไอ้เป็นว่าสั่นพี่มันซื้อเงินสดนะครับ เงินสด อุปกรณ์4อย่างนะครับ ตัวรถใบมีดดันดินผานพวนนะครับชุดไถลึกยังแกนโลกเลย <laughs> แล้วก็เครื่องอัดฟางนะครับ HB 135ปลาเดียดเอาลงเปิดแอร์หัวในปลาเดียดมาท้าเนี่ยครับ ทีมงานเพิ่นมาถ้ารับเพิ่นว่าเปิดใช้ลำโพงกันเนี่ยเปิดเซลกา ไปแล้วครับตู้แอร์เย็นนะครับ <laughs> เย็นสบาย เดี๋ยวปลาเดียวสิเอาไปถอดโรตารี่นะครับนี่อ้ายเล่านะครับจะคุยกับเซลกา ซื้อกันสวยแล้วไพ่กระเป๋าเงินล้านนี่นั่น ลืมบอกราคานะครับเบิดสุยางนี่แหละ1,360,000 บาทนะครับ1,360,000 บาท มาตรฐานของแถม2รถพ่วงคือเก่า ครับ
สะพานมันมาทางล่างเลยครับ มันเป็นบอล ไปรถเปียกเลยครับ
<laughs> นี่แหละรักษาสุขภาพฝุ่นบ่เข้าบ่หอดดังนะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวขออนุญาตถอด โรตารี่ใส่ปลาเดียดก่อนนะครับ นะครับ <laughs> ใส่ผานพ่วน ไถลึกยังแกนโลกแล้วเรียบร้อยคัดไทยใส่ให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวสิพาอ้ายเพิ่นล่องอยู่ <laughs> เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดพิธีรับรถก่อนนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นมาถ่าแต่ตี 5ว่าซั่น <laughs> เจิมรถใหม่นะครับพ่วนเครื่องอัดเฟือง มาตรฐานของเราแฮงซื้อเงินสดเลยนะครับ เราถึงเลขรางวัลที่1ว่า <laughs> ตำบลเมยวดีนะครับออกจากตัวอำเภอมาประมาณจักโล3โล2โลกว่า ครับฮอดบ้านเพิ่น แต่ประตูหัวเราก็เป็นแสนล่ะ <laughs> ไปนะครับเอาเลิกเอาใส่ คน มาทานนี่กันนี่นั่น <laughs> ครับเจิมเลยเพิ่นจะเจิมเลย ครับผู้เฒ่าเพิ่นจะเฮ็ดพิธีรับรถ
ก็เสียว่ามาแต่เช้าก็สวยอยู่
<laughs> สวย ใส่เวลาเดินทางจักหน่อย
เย็นปานนี้แค่เย็นแนวใด
แม่นเย็นปานนี้เหี้ย ลองนั่งเบิ่งครับลองนั่งเบิ่ง
ปลาบูดแล้วปลาทากันบูดแล้ว
ไอ้เพิ่นโอ้หอบเงินล้านเลาะอยู่ในแต่เช้าพุ่นแล้ววะ
ถือจนจะเป็นแนวเลยดิ
นั่น
เนี่ยออกมาแล้วมันนึงแก่นั่น
เอานะครับผู้เฒ่าเพิ่นสิเฮ็ดพิธีนะครับเดี๋ยวพอกันอีกเทื่อตอนทดสอบรถครับเดี๋ยวให้ผู้เฒ่าเฮ็ดพิธีก่อน
ห่อกระดาษได้นี่เนาะ
มานะครับมาชมการทดสอบบัดนี้ อันนี้แฟนพี่ปวีณานะครับเพิ่นขับอ้ายเพิ่น FC เซลกาเด้นี่ครับ มาตรฐานบ่ ดินแบบแก่นเด้แล้ววะไทยลึกจากแก่นโลกอีหลีบ่แล้ววะเขาเซยแล้ว <laughs> โอ้ยแบบไง ที่เด็ดครับ แอร์นี่เย็นปานนี้แก่ <laughs> ผู้ใดมักสำบายนะครับพูดเห็นบ่ พัดลมระบาย ความร้อนนะครับของข่อยร้อนอยู่ข้างเทิงพุ่น เป่าขึ้นเทิงนะครับดูดจากข้างล่างเป่าขึ้นเทิง ข้างในก็มีกรองแอร์ให้นะครับ ใส่แว่นตาดำครับเลยมาตรฐานแฮง เนี่ย เราบ่เคยบายแล้ววะอ้ายครับแต่รถยนต์มาสั่นนะครับ บ้านเพิ่นหลังใหญ่ มาตรฐานของเราแฮงครับ อันนี้เซลกาแถมเสื้อให้เพิ่นนำนะครับตัวละ650,000 <laughs> สองตัวครับ <laughs> เสือเลาเจริญโคตรแพงเลย <laughs> อย่าไปถึกล่อง ครับเอาบ่เป็นหยังครับทดสอบซื่อๆบ่เป็นหยัง ครับลองเบิ่งรถหน้าเจ้าของดอกบ่ผิด <laughs> เขาทาปานเรือเว้ยฟังเสียงปาดดินทรายสวดๆเลย เอ้ย ไงเป็นไง บ่มีฝุ่นเลยนะครับอยู่ข้างในก็ถือว่าเฮ็ดมาดีอยู่นะครับเก็บฝุ่นก็มีเข้าไปอยู่ดอกสิว่าบ่มีเลยก็บ่แม่นครับแต่ว่าก็ส่วนหน่อย แต่ก็ดีกว่าบ่มีตู้แอร์ข้อเสียคือราคาแพง <laughs> แพงกว่าตัวปกติอยู่ 140,000 บาทนะครับ แพงกว่าตัวปกติก็แลกกับสุขภาพแลกกับความสำบายนะครับค่าบำรุงรักษาก็สิสูงกว่าต้องบำรุงรักษาแอร์นำ นะครับเป็นจังได เพิ่นยังบ่คล่องนะครับเซลกาแนะนำเพิ่นแล้วละเมื่อกี้นิดนึง ครับ นี่ไอ้ไปเอาเครื่องอัดเฟืองนำนะครับ มาเถอะอัดเฟืองนี่เป็นแต่สำบายแฮง ปวด ตะดึดตะดึดไปเลยนะครับแข็งอีหลีดินนี่แก่นอีหลี เฮ้ยเจอ ของแท้เขาเด้นี่ไถลึกยังแกนโลกคุณวะ <laughs> ครับ ปวดยินเสียงแอร์โอ้เป็นแต่เย็นดีเนาะ สุดยอดเลย เอาแล้วเนาะโอเคครับเขาขึ้นไปเลย <laughs> เอาแล้วเนาะเราวะ <laughs> เปิดใส่ลำโพงเลยว่าสันไอ้เราวะเบิ่งคลิปเซลกาไอ้เปิดใส่ลำโพงเลยว่าสันเปิดแบบดังว่าสันเราวะสะพ่อดังเนาะ <laughs> มื้ออื่นนี่เซลล์กล้าส่ง อยู่ บ้านรุ่งตะวันนะครับตำบลตะเกาอำเภอน้ำขุ่นนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มื้อฮื้อนี่ส่งอยู่กันทรลักษ์นะครับของน้องชายเพิ่น FC กันเด้ <laughs> มื้ออื่นเพิ่น มื้อฮื้อเพิ่นสิมาเลือกรถนะครับยามเช้าแล้วก็บ่ายส่งรถได้บ่อ้ายว่าซั่นจัดไปครับบ่มีปัญหา นะครับ แล้วก็14ของแม่ประไพ อยู่อำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์นะครับเส้นเดียวกันนี่ละ <laughs> ถั่วดินนะครับ ผู้ใดสนใจถั่วดินนำเราก็แวะมาหาเราได้นะครับบ้านหนองสองห้องตำบลเมยวดีอำเภอเมยวดีนะครับ <laughs> จังหวัด101 <laughs> ร้อยเอ็ด <laughs> ครับเอาราคาก็บอกสู่ฟังแล้วดาวกับฟรีดาวนะครับตู้แอร์กับฟรีดาวงวดกับสินักแน่ปีละ170,000งวดใหญ่เดือนละ2,000นะครับ173,000ผู้ใดมักสำบายนะครับแอร์เย็นๆ <laughs> ได้ใส่เสื้อแขนยาวพุ่นแล้วอยู่ในหัน <laughs> ครับประมาณนี้นะครับพ่อหอมปากหอมคอนะครับพ้อกันไหมมื้ออื่น อยู่ตำบลตะเกานะครับ คลิปนี้เสียไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ